น้องโนล่าอ้อนหนักมาก หอมแก้มคุณแม่รัวๆ ตอนจบพีคมาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวเจนนี่และสามีหนุ่มมิกกี้ และแน่นอนว่าในตอนนี้ทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนแล้ว นั่นก็คือน้องโนล่าเรียกได้ว่าตอนนี้น้องโนล่านั้นยิ่งโตก็ยิ่งน่ารัก แถมยังฉายแววนางแบบตัวน้อยๆอีกด้วยล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ซึ่งในอินสตาแกรมของแม่เจนนี่ได้โพสต์คลิปขณะที่ตัวเองกำลังเล่นกับลูกสาวในคลิปจะเห็นว่าแม่เจนนี่นั้นให้น้องโนล่าหอมแก้ม ซึ่งน้องก็จะทำตามอย่างน่ารัก สลับกันหอมคนละทีสองทีแถมตอนจบพีคมาก น้องโนล่าซบคุณแม่อย่างอ่อนๆ เป็นภาพที่น่ารัก และน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งโพสต์นั้นได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าความรักของแม่ หอมกันวันละร้อยรอบ นั่นเองล่ะค่ะ
เลิฟเลิฟกี้ ใครได้ ชูกล้องชูกล้อง อู้ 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 อืม